อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกท่าน วันนี้รสมานำเสนอเอ่อยำฝรั่งค่ะ สูตรรสเอง ลองคิดค้นดูนะคะว่าจะต้องใส่อะไรลงไป มีสับปะรดค่ะ มีหอมแดง หอมใหญ่นะคะ หอมแขกนะ แล้วก็พริกสดค่ะ มะนาว น้ำตาล น้ำปลาค่ะ แล้วก็มีปลากรอบค่ะ รู้ไหมคะทุกท่าน มันอร่อยมากเลย เนี่ย ผสมผสานกันลงไปนะ มันแซ่บ มันอร่อยจริงๆค่ะ มันได้รสชาติที่ดีมากเลย ทุกท่านลองไปทำทานทำทานดูนะคะว่ามันอร่อยจริงไหมเนี่ยค่ะ ลองเอาไปลองทำทานดูอยู่ที่บ้านว่างๆ อยู่บ้านเพื่อชาตินะคะ อาจจะเป็นการต้านไวรัสอีกหนทางหนึ่งก็ได้ค่ะ ดูสิคะเนี่ย เนี่ย ฝรั่งสับปะรดค่ะ อร่อยมาก แต่บางท่านอาจจะเพิ่มมะเขือเทศลงไปก็ได้นะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทดลอง ทดลองทำทานค่ะ ลองดูนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกับรสในคลิปต่อไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ขอให้เราคุ้มครองตอบแทนทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย